สี่ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งสามดอกนี่พี่น้องครับ เฮียงกันอยู่อย่างงามเลยนะครับ เสียงงัวครับผม อุ้ย ขา เบิ่ง ขางาม เบิ่ง ถ้าได้ดอกรุ่นนี้นี่แจ๋วเลยนะครับเนี่ย สามดอกนี่ โอ้โห เป็นตาแซ่บครับ โอ้ ดอก โอ้ย เห็ดผึ้งเขา ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาเข้าป่าคือเก่า มาแนมเบิ่งเห็ดตับเต่า
สวัสดีเจ้า
มีบ่เห็ดตับเต่า
ยัง เห็ด ยังบ่เห็นเจ้า
ผึ้งตุ๊กตา เอาไปลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ เช้านี้ฝนตกมาหน่อยหนึ่งก็เลยมาสวยแหน่จักหน่อยนะครับผม อ่ะ แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้เนาะครับเนาะ มาลุ้นนำกันนะครับผม ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่นะครับ เมื่อวานนี้ก็หมานเติบนะครับผม หุ้ย พ้อแล้วพี่น้องครับผม นี่เห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดผึ้งเขา ผึ้งเขาเหนียวครับผม นี่ดอกตูมอยู่ทางนี้ครับ สองดอก นี่ งามอยู่นะครับผม กำลังงามครับผม จูมหนึ่งครับผมเนี่ย ดอกนี้เฒ่าถิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย ดอกเป็นไง นี่ ดอกนี้ดีอยู่ครับเนี่ย นี่จูมหนึ่งครับ นี่ ดอกบาน แข็งอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้เปื่อย นี่ ดอกหนึ่งนะครับเนี่ย ดอกตูมอยู่ ดีครับ บ่ดี เปื่อยแบบ เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม ที่ดอกงามอยู่ครับ โอ้ย ดอกงามๆ นี่ครับ นี่หมู่มันครับผม บานแล้วครับ เปื่อยบ่เอา เห็ดละโงกครับ จุ่มหนึ่ง เนี่ย จุ่มเดียวแต่ ดอกเดียว ละโงกขาว โอ้ เห็ดผึ้งเขา ดอกนี้เปื่อยแล้วครับผม นี่ สองดอกนี้ได้อยู่ นี่งามๆครับผม พอแล้วครับผม เห็ดผึ้งเขาพุ้นนะ เกิดไปพุ้นครับ หลายดอกอยู่นะครับผม เอาดอกนี้ก่อน ดีครับเนี่ย แมงกิน ขึ้นราครับ ขึ้นราเบิดเลยครับผม ดอกนี้ดีบ่ ดีอยู่ครับผม ดอกนั้นก็ดีอยู่ นี่ครับ สองดอก อีกดอกครับนี่ อุ้ย งามๆ อีกนะครับ สองดอก กำลังงาม พี่ หลายดอกอยู่นะครับนี่ โอ้โห หมู่เลยหม่องนี่ นี่ครับ สี่ดอก ห้าดอก นี่ อันนั้นเน่านะครับ นี่ครับผม แต่อยู่ครับ ห้าดอก นี่ครับผม ดอกงามเลยครับ นี่ครับ สองดอกน้อยๆ อันนี้ ดอกบ่ค่อยใหญ่ อุ้ย เห็ดละโงกบานเบิดพี่น้องเอ้ย เหลือดอกตูมอยู่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้งเขาก็หลายดอก เอาเห็ดละโงกก่อนครับผม เห็ดละโงกนี่เอาแต่ดอกตูมครับ ดอกบานปล่อยไว้ โอ้ย ขึ้นราเบิด ได้อยู่ครับดอกนี้ ดอกนี้ก็บ่ได้ ขึ้นราครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เฮ้ย ดอกนี้ได้บ่เนี่ย เน่า ทางหน้านี่ดอกหนึ่งครับผม อุ้ย อันนี้กำลังเห็น เฮ้ย เห็ดผึ้งเขาใหญ่ อันนี้ นี่ครับ งามเลยครับผม สองดอก เสียงงัวครับผม งัวบุก ดอกหนึ่งครับผม งามๆเลย โอ้ ขึ้นรา นี่ครับผม ดอกงามขึ้นราซ้ำ เฮ้ย ดอกนี้ดีอยู่ครับ เนี่ย โอ้ พี้อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เกิดเป็นจุ่มเลยครับ ป๊าด งามๆ เนาะ งามๆ อื้อหือ มีสี่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะ ปาดเอาเลยนะครับ งามๆ พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดผึ้งข้าวครับมื้อนี้ มื้อนี้มาอีกดอยหนึ่งนะครับ ดอยนี่รู้สึกว่ามันบ่ทันได้บานหลายปานใด พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องครับผม ถ้ามันบ่ขึ้นรานะครับ ฝนตกดีโพดนะครับ อยู่เทิงดอย ตกทุกมื้อมันก็เลยชืดหลายขึ้นราเบิด อีกหมู่หนึ่งครับผมเนี่ย เลือกเอาเนาะครับเนาะ บางดอกก็ขึ้นราครับ ได้สองดอก ดอกนั้นขึ้นราเบิด ดอกนี้ก็ได้อยู่ครับ หมู่นี่ ราครับผม สองดอกนี่ ดอกนี้น่าจะได้อยู่นะ เนี่ย โอ้ บ่ได้แล้วครับผม ได้ดอกเดียว ห้าหกดอกเก็บได้ดอกเดียวครับผม คือบ่ดอกนี่ เอ้า ได้อยู่นะครับ ดอกนี้ สามดอก ผม ดอกนี้เปื่อย ปาดเบิ่งหมู่นี่พี่น้องเอ้ย บานเบิด ห้าหกดอก แข็งอยู่นะครับ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ เปื่อย ดอกนี้ ดอกใดนิ่มๆ บ่เอาครับ เอาดอกแข็งๆ อันนี้ก็เปื่อยนะครับผม เดี๋ยว โอ้ เสียดาย นี่ดอกนี้ ใบไม้ปก ผมเห็นแมงวีมันตอมนะครับ เลยลงมาเบิ่ง แม่นอีหลีครับ อู้ย พุ้นน่ะ งามเลย โอ้โห ขายาวมากครับดอกนี้ อีกหมู่หนึ่งครับผม งามอยู่ นี่ นี่ครับ โอ้ ขึ้นราแล้วครับดอกนี้ ดีบ่ อ่ะ ดีอยู่ครับผม เนี่ย อุ้ย เห็ดละโงกพี่น้องครับผม อยู่ทางล่างนี่ครับ เอ้า ผู้ใดมาเตะนั่น ดอกหนึ่งล้มปะงางอยู่หั่นครับ อู้ หลายดอกอยู่นะครับเนี่ย แนมเห็นดอกเดียวตอนแรก นี่ ดอกนี้งัวน่าจะเตะครับ งัวฝูงหนึ่งเที่ยวอยู่นี่ เปื้อน นี่ดอกใหญ่กว่าหมู่ครับผม โอ้ ไข่มันนี่กับแมงเจาะ นี่ครับ ได้อยู่ แมงอันนี้กับแมงจุดจีขี้ควายนี่ครับ มันกินเห็ด ได้อยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับผมเนี่ย นั่งโดนบ่ได้นะครับ ป่าแถวนี้ นี่ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม นี่ ผู้ใดกลัวทากนี่บ่ต้องมาเลยครับ ป่านี่ ต้องโดนทุกมื้อนะครับผม โดนเกาะต้องระวังเอานะครับผม คอยถ่าแนมขาเจ้าของดีๆ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแข็งนี่กินแซ่บอยู่ครับผม สองดอกนี่ พูดอะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ได้เป็นหมู่อยู่นะครับ หม่องนี้พ้อสองดอก เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งครับผม ดอกใหญ่มันเปื่อยแล้วครับ เหลือดอกน้อยนี่อยู่ งามอยู่ครับผม ว่าขาผุนะ ปาดออก นี่เห็ดผึ้งเขาครับผม สองดอก ดอกหนึ่งนอนแอแลอยู่นี่ นี่ครับ ดีอยู่นะครับเนี่ย ได้บ่ บ่ได้แล้วครับผม โอ้ เสียดาย แพงอยู่นี่ครับผม ไม่ได้มานบ่ โอ้ กระต่ายใหญ่ที่เต็มเลยตัวนี้ ผู้ใด เห็ดหลายอยู่เนาะ อู้ เห็ดละโงกก็ได้ นี่กำลังได้น้อยเดียว ลงไปทางล่างนั่น บ่หลายปานใด
อันไหน ข้าวกำ
ไหน
ข้าวกำมันขมก็
เออ ข้าวกำอันนี้บ่ขม นี่นี่นี่
ให้พี่เอ็มเก็บเลย
อันนี้ข้าวกำชนิดหวานนะครับ เนี่ย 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 แม่นแม่นแม่น ข้าวกำชนิดหวาน เดี๋ยว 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 นี่ หวานครับ เพราะว่าผมปาดซิมเบิ่งแล้วนะครับผม ผู้ใดบ่แน่ใจก็ปาดขามันซิมเบิ่งก็ได้ครับ เคี้ยวๆ บ่ต้องกลืนนะครับผม ถ้ามันขมมันก็สิขม อันนี้หวานนะครับ นี่ ข้าวกำ เอาแต่เห็ดหวานนะครับมื้อนี้ ดอกบ่ค่อยใหญ่ มันจะมีแบบขมนำนะครับผม คล้ายๆกัน สีก็คล้ายๆกัน หมู่ เกิดเป็นหมู่ครับ เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ ดอกน้อยๆครับผม ได้อยู่ นี่เกิดมาพี้ โอ้ อันนี้บ่แม่น อันนี้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาแข็งครับ อันนี้ก็หวานนะครับผม เนี่ย โอ้ย เบิ่งเป็นจุ่มเลย
อ่ะ สายไฟไปเก็บไปก็ได้อ่ะ
นี่ อันนี้ก็ขมนะครับเนี่ย ขมแฮงครับ อันนี้บ่ ผึ้งเข้า โอ้ย เปื่อยพี่น้องเอ้ย เห็ดมันเปื่อยหลายครับเนี่ย ขึ้นรา ดอกนี้น่าจะได้อยู่ครับ ดอกนี้ได้ครับ ขาผุแล้ว โอ้ พี้ครับผม แต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ผึ้งเข้า ข้างล่างนั่นขึ้นรา เสียดาย ดอกนี้ได้อยู่นะครับผม สองดอกนี้น่าจะดี นี่ ดีอยู่ครับ เกิดลามมาพี้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ดีป่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ เกิดเป็นหมู่ดีแท้ โอ้ สามดอกหม่องนี้ แต่ว่าเปื่อยเบิดครับผม ได้ดอกเดียว ดอกนี้ได้ครับ ดอกนี้เปื่อยโพดนะครับผม บ่เอานี่ อมน้ำครับ ฝนตกห่ำ นี่ ดอกนี้น่าจะได้อยู่นะครับผม ข้างหน้านั้นเปื่อยแล้ว โอ้ ดี สามสี่ดอก ดีบ่เนาะบัดนี้ โอ้ย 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 เอา ดีอยู่ครับผม นี่ ใส่ตาก่อน ขึ้นรา ละโงกครับ อุ้ย ลื่น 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 บานไปแล้ว เหลืออยู่ดอกหนึ่งนะครับเนาะ อุ้ย พี้บูหนึ่งพี่น้องเฮ้ย พุ้นน่ะ ดอกงามๆอยู่ครับหม่องนี่ นี่ดอกตูม นี่เอาดอกตูมก่อนครับ ดอกตูมๆ โอ้โห ดอก ส่ำนี้กำลังงามนะครับผม ดอกน้อยมัน เปื่อยนะครับผม ขึ้นรา บ่เอา โอ้ย เสียดายนะครับผม นี่ ดอกนี้ได้อยู่ครับ นี่ ดอกหนึ่งครับ ปาด เห็ดละโงกดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกใหญ่กว่ากำปั้นครับ นี่ดอกหนึ่งนี่ ดีบ่ ดอกนี้บ่ดีครับ เบิ่งดอกพี่ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดผึ้งขาวน้อยก็มีครับนี่ ดอกหนึ่ง อื้อหือ น้องเอ้ย เบิ่ง เห็ดละโงก โอ้โห โอ้โห แม่นบ่ เกิดลงมานี่ บ่แม่นครับ อันนี้เห็ดละงาก เห็ดละงากนะครับผม เห็ดผึ้งขาวสองดอกครับผม เกิดอยู่หม่องชันๆครับ อ่ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งพี่น้องครับผม มันดีปะ ได้อยู่ครับผม นี่ คุ้มค่าลงมาอยู่ <laughs> ชันเลยครับมึงนี่ โอ้ เห็ดละโงกแตกซ้ำ เห็ดละโงกยักษ์ อืดเบิ่งสามดอกนี่พี่น้องครับ เฮียงกันอยู่อย่างงามเลยนะครับ ว้าย ขึ้นลา น้องเอ้ย บ่ได้กินซ้ำ ขึ้นลาครับ ได้บ่ได้ สองสามดอกนี่ โอ้ย น่าจะได้อยู่นะครับ เบิ่งทรงแล้ว โอ้ย ขา อื้อหือ งาม สามดอก อีกนะครับ ดอกนี้น่าจะไปแล้ว นี่ดอกนี้ได้อยู่ ฝนรินมาแล้วครับผม ฝนตกทุกมื้อ ดอกนี้ขึ้นลาอีกแล้ว ดอกนี้ อ่ะ ได้อยู่ครับดอกนี้ โอ้ เต็มตาแล้วครับผม มีแต่เห็ดผึ้งขาวครับมื้อนี้ อืด หม่องนี้ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ งามคัก ขาอ้วนๆ นี่อีก โอ้ สุดยอดเลยครับผม เบิ่ง ถ้าได้ดอกรุ่นนี้นี่ แจ๋วเลยนะครับเนี่ย จะได้มันบานหลาย มาบ่ทันครับ อุ้ย งามๆ ดอกนี้ผมเตะล้มเลยนะครับ พุ้น สามดอกนี่ โอ้โห เป็นตาแซ่บคัก ดอกครับเนี่ย เกือบบ่เห็นครับ ดอกนี้ขึ้นลา อีกครับผม สองสามดอก โอ้ หม่องนี้มีแต่ขาใหญ่ๆครับ ดอกนิ่มๆบ่นะครับผม เป็นดอกแข็งๆ นี่ โอ้โห ขายาว นี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม ขามันมักผุ สองดอกครับ ดอกนี่ ลมปะงัง กูดะ น่าจะงัวเตะครับผม มีงัวอยู่นี่ครับ นี่ดอกน้อยดอกนึง นี่อีกสี่ดอกพี่น้องเอ้ย ห้าดอก นี่งามอยู่ครับผม เกิดลงไปพู้นนะครับคุณ สองดอกงามๆ อ้าว ลกยากแท้ นี่ครับผม สองดอก ดอกหนึ่งครับผม งามอยู่นะครับเนี่ย ดอกแข็งๆ นี่ครับ ป๊าด ห้าดอก หกดอก เน่าถิ่มก็มีครับผม อุ้ย เต็มตาเนี่ยครับอันนี้ ปื๊ดเบิ่ง ขางามครับผม นี่ก็ได้อยู่นะ แข็ง เกิดมานี่ดอกครับ ขึ้นล้ากันสี่ห้าดอก เก็บบ่ได้ครับ อันนี้เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม นี่ ดอกงามคือกันครับ นี่ โอ้ กำลังขึ้นดอกน้อยๆครับอันนี้ ดอกกำลังแกง ฝนตกลงมาอีกแล้วครับผม ตกๆหยุดๆเนาะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานกันครับ อันนี้ออกจากป่ามาแล้วครับ นี่ เป็นเห็ดผึ้งเขาส่วนหลาย อันนี้ก็กำลังกินข้าว <laughs> ข้าวเช้านะครับเนี่ย ฟ้าวมาเก็บเห็ดก่อน ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน นี่ครับผม เลี้ยงให้เบิ่งแล้ว ดอกงามๆแล้วครับผม เห็ดผึ้งข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ กะต่าผม อันนี้เห็ดผึ้งแดงนี่บ่ได้ถ่ายครับ นี่เก็บมาเลยเนาะครับเนาะ มันอยู่ทางลงนะครับ ได้หมู่หนึ่ง ก็ได้ตาหนึ่งกับอีกถุงหนึ่งนะครับของผม ของน้องแพงก็ตาใหญ่นะครับ อุ้ย เห็ด อันนี้ก็มีครับผม เห็ดผึ้งตุ๊กตา เห็ดผึ้งเขาใหญ่ เห็ดผึ้งเขาคือกันละ แต่ว่าได้เห็ดละโงกหลายอยู่นะครับ ผมได้เห็ดละโงกประมาณสามสี่ดอกนะครับ ได้บ่หลาย ส่วนหลายเป็นเห็ดผึ้งเขานี่ครับ ส่วนหลายเป็นเห็ดผึ้งเขานี่ครับผม อุ้ย งามๆนะครับเนาะ พูดอะ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆนะครับ นี่ครับ เกือบ 90% เป็นเห็ดผึ้งข้าวเหนียวนะครับผม นี่ดอกเหลืองๆนี่นะครับ เกิดหลายคักนะครับผม นี่ก็ได้อีกกะต่าใหญ่นะครับผม น้องแพงก็ได้กะต่าใหญ่ ส่วนของผมก็ล้นจนได้ใส่ถุงนะครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งแดงอีกถุงหนึ่งนะครับผม เห็ดผึ้งเขาใหญ่ก็มีนะครับผม แต่ว่าบานหลายครับ เห็ดผึ้งเขาใหญ่ ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดผึ้งข้าวเหนียวอันนี้นะครับผม โอ้ ดอกงามๆเลยครับ พูดอะ ขาวไงครับผม นะ ถือว่ามันๆครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ฝนตกลงมาแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิฟ้าวลงดอยลงเขานะครับผม เพราะว่าทางมันลื่นนะครับผม เอาไว้ติดตามกันในคลิปหน้า คลิปใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เบิ่งเกียร์หนึ่งนะครับเนาะ ล้วนครับ